สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องตูนสาวลาวจ้ามื้อนี้น้องตูนก็มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหัวข้อว่าการไหว้ครูฝั่งลาวและฝั่งไทยความแตกต่างกันเนาะจ้าว่าเป็นแบบไหนเนาะจ้าก่อนจะไปฟังคลิปฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนเด้อจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนเนาะจ้า ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องตูนตลอดมาเนาะจ้าเนาะ เข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้าน้องตูนกะจะขอเว้าถึงของฝั่งลาวก่อนเนาะจ้าว่าสมัยน้องตูนเนาะจ้าเอาสมัยก่อนจนฮอดสมัยปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะว่า <coughs> มันแตกต่างกันแบบไหนเนาะจ้า สมัยก่อนทั้งฝั่งลาวเฮาเนาะจ้าถ้าน้องตูนนี่วันครูเนาะจ้าวันครูเพิ่นสิจัดขึ้นอยู่ที่วันที่6ตุลาแห่งชาติเนาะจ้าสปปลาวเนาะจ้าเนาะ ที่นี่ ในวันครูเนาะจ้าที่ วันที่6ตุลาเนี่ย น้องตูนจะยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นเนาะจ้ะมื้อนี้นี่เป็นวันที่5มื้ออื่นวันที่6เนาะจ้ะน้องตูนเลิกเรียนมาแบบนี้พี่น้องจ้ะอันนี้คือชีวิตจริงอีหลีเด้พี่น้องจ้ะ ที่กับเพื่อนๆเนาะจ้ะเพราะว่ามื้ออื่นนี่วันครูมื้อนี้ทุกคนเนาะจ้ะก็ต้องเตรียมเนาะจ้ะเตรียมหยังเตรียมไปเก็บดอกไม้เนาะจ้ะการที่ไปเก็บดอกไม้นั่นเก็บดอกไม้หยังก็คือว่าดอกไม้อยู่ในทุ่งนาเนาะจ้ะอยู่ทุ่งนาที่ดอกเหลืองๆนะจ้ะมันเป็นดอกเหลืองๆแต่ต้นน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะน้องตูนเองก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นต้นหยังเนาะจ้ะ ก็พากันไปเก็บการที่เฮาไปเก็บเนาะจ้ะก็มาห่อเป็นซอดอกไม้เนาะจ้ะการที่เฮาไหว้ครูเนาะจ้ะหรือว่า วันครูเนาะจ้ะสิ่งที่เฮามอบตอบแทนน้ำใจคุณครูที่เพิ่นอบรมสั่งสอนเฮามาเนาะจ้ะเนาะเป็น กับเป็นสิ่งหนึ่งที่เฮาให้ด้วยแบบว่าแสดงความจริงใจหรือว่าแสดงความยินดีกับครู ให้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็แสดงความอกตัญญูต่อครูเนาะพี่น้องเนาะที่ ครูเพิ่นเนาะจ้ะสอนเฮามาตั้งแต่ยังน้อยเนาะจ้ะเนาะสอนเฮาจนเฮาแบบเติบโตใหญ่มากก็มีแต่ครูสอนเนาะพี่น้องเนาะที่นี่ การที่น้องตูนไปเก็บดอกไม้กับเพื่อนๆเนาะจ้ะ ในวันครูของสมัยน้องตูนเนาะจ้ะก็สิมีซอดอกไม้ซอดอกไม้นี่พี่น้องจ๋าซุมื้อนี้ยังรู้เพิ่นสิมีกระดาษขายเนาะจ้ะกระดาษที่เพิ่นเฮ็ดซอห่อของขวัญหรือบางคนเขามาเฮ็ดเป็นกล้วยซอดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ แต่น้องตูนได้จ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> สมมติเนาะจ้ะบ้านน้องตูนเรียกว่าปึ้มเนาะจ้ะสมมติอันที่ว่าอยู่ใจกลางสมมติเนาะพี่น้องเนาะสมมติน่ะกระดาษใจกลางนะจ้ะ เฮาก็จับขึ้นมาโหลดประมาณ2หรือ3เผาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อว่าให้มันหนาเนาะจ้ะถกออกมาแล้วเฮาก็มาเฮ็ดเป็นกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นกล้วยเฮ็ดกระดาษเป็นกล้วยแล้วน้องตูนเฮ็ดจังไดพี่น้องจ้ะแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเนาะจ้ะเนาะไม้จิ้มฟันน่ะมาคัดเอาจ้ะมาคัดเฮ็ดเป็นกล้วยเนาะพี่น้องแล้วสิ่งที่เฮาไปเก็บดอกไม้มาก็คือว่าเฮ็ดเป็นกล้วยใหญ่เฮ็ดงามๆ สิ่งที่เฮาไปเก็บดอกไม้มาแล้วเฮาก็มาใส่ในกล้วยนั่นเนาะจ้ะแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เฮาต้องซื้อใส่หรือว่าคุณครูก็บ่ได้ขอมาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือแล้วแต่นักเรียนหรือว่าความเฮาสิจะแสดง ให้ครูเนาะจ้ะเนาะจะแสดงความห่วงใยหรือว่าความกำลังใจให้คุณครูสอนทอดๆเนาะจ้ะเอื้อยน้องลูกหลานเฮาต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะกะน้องตูนอาจจะซื้อเนาะจาก สบู่กับนกแก้วเนาะจ้ะบางคนเขาบ่ซื้อกับสบู่กับนกแก้วบางคนเขากะ ใส่ซองเนาะจ้ะเป็นเงินเนาะจ้ะอันนี้กะมันเป็นสมัยก่อนเนาะจ้ะแต่สมัยปัจจุบันนี้บ่รู้เนาะจ้ะเนาะว่าเพิ่นเปลี่ยนแปลงเป็นทางไหนเนาะจ้ะ ถามว่าใส่ได้บ่ก็บ่หลายหรอกจ้ะพี่น้องจ้าถ้าตีเป็นเงินไทยเฮาก็อยู่แค่20 บาทเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสูงสุดก็5,000 กีบเนาะจ้ะสิ่งที่เฮาให้นั่นเนาะจ้ะเนาะก็บ่ได้คิดว่าอยากให้ครูเนาะจ้ะเนาะบ่ได้คิดว่าเอาเงินให้ครูเพราะได้เดือนสั่นหรือว่าเรียนเก่งหยังก็บ่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาห่อมาสิ่งที่เฮาให้ปีนึงมีเทื่อนึงก็คือว่าวันที่6 ตุลาเนาะจ้ะเนาะเฮาให้ได้เนาะจ้ะแต่ในปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะการที่ให้ของขวัญวันครูของสปป.ลาวเฮาเนาะจ้ะ ก็คือว่า มีซอดอกไม้ แต่ว่าซอดอกไม้เนี่ยกับต่างเก่าเนาะพี่น้องเนาะบ่คือเก่าเนาะจ้ะบ่คือสมัยน้องตูนที่ต้องไปหาเก็บดอกไม้สดๆเองแล้วเอามาแช่น้ำไว้ตื่นมาจึงมาห่อเฮ็ดซอดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมีซอดอกไม้ซอดอกไม้ปลอมหรือของแท้เนาะจ้ะเนาะก็มีที่ดอกกุหลาบหรืออาจจะเฮ็ดเองขึ้นมาแต่ก็หรูหราสวยงามกว่าสมัยน้องตูนเนาะจ้ะมันก็ย่อมเป็น ไปตามประเพณีบ้านเมืองเฮาเนาะจ้ะที่ว่าอนาคตต่อหน้าไปก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะตอนในปัจจุบันตอนนี้อาจจะได้สมัยต่อหน้าไปอีก5 ปี 6 ปีข้างหน้ามันอาจจะสวยงามกว่านี้ก็ไหลแม่นบ่พี่น้องจ้าอีหยังเฮาบ่มีไผเว้าไหลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เนาะจ้ะที่นี่ ถามว่ามีเงินให้บ่ล่ะกะ ใส่สบู่ก้อนบ่กะอันนี้ก็แล้วแต่เนาะจ้ะแต่ว่าใส่เงิน ในซอดอกไม้นี่บ่มีเนาะพี่น้องเนาะกะบ่ค่อยมีบ่มีเลยแหละจ้ะในปัจจุบันในตอนนี้ที่สปป.ลาวเฮาเนาะจ้ะแต่สิ่งที่มีเนาะจ้ะอาจจะเป็นสบู่ก้อนเนาะจ้ะ หรือเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่นักเรียนอยากมอบให้คุณครูเนาะจ้ะเนาะที่แบบว่า ขอบคุณที่คุณครู อบรมสั่งสอนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ให้ความรู้เนาะจ้ะต่อนักเรียนเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้นะพี่น้องแสดงถึงน้ำใจของคุณครูเนาะจ้ะ ในปัจจุบันตอนนี้เนาะจ้ะเพิ่นก็จะมีแค่ซอดอกไม้ให้คุณครูเนาะจ้ะเนาะมอบให้คุณครูแต่ละคนเนาะจ้ะสมมติว่าห้องป.3 เฮามีอยู่30คนเนาะจ้ะเฮาก็ ให้คุณครูเนาะจ้ะเนาะคนละซอเนาะจ้ะเนาะคนละซอละซอละซอดอกไม้เนาะจ้ะเนาะอันนี้คืออยู่ในหมู่บ้านน้องตูนเฮ็ดเนาะจ้ะ แต่ว่า ถ้าไผจะให้เนาะจ้ะของขวัญหรือว่าตอบแทนน้ำใจคุณครูที่อบรมสั่งสอนมาอยากให้เป็นพวกสบู่บ่เนาะจ้ะเนาะหรือว่าเป็นพวกของใส่แบบว่าเป็นกิบบ่เป็นโบผมอีหยังแบบนี้เนาะจ้ะกะ สามารถแสดงน้ำใจถึงให้คุณครูได้แต่ว่าให้ได้ แบบว่าครูส่วนตัวหรือว่าให้ได้อยู่กับไปให้อยู่กับบ้านเนาะจ้ะเนาะบ่ให้ที่โรงเรียนเนาะจ้ะการที่ให้อยู่โรงเรียนนั่นก็คือให้แค่ซอดอกไม้ทุกๆคนต้องให้แค่ซอดอกไม้เนาะจ้ะแต่การที่ นักเรียนเนาะจ้ะบางคนที่อยากไปแสดงความจริงใจต่อครูหรือว่าความขอบคุณที่ครูสั่งสอนมาเนี่ยก็เพิ่นก็จะเอาไปให้อยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะที่เอิ้นว่าให้หลังบ้านให้ในนามเพิ่นผู้เดียวบ่เกี่ยวกับคนอื่นไผให้ก็ให้ไผบ่ให้ก็บ่เป็นหยังอีกอย่างครูที่ สอนมาก็บ่ได้เรียกร้องหยังว่าอยากได้ของขวัญจากเด็กน้อยนักเรียนเนาะจ้ะเนาะที่เพิ่นสอนก็เป็นหน้าที่หนึ่งสองก็ เต็มใจที่บ่เคยเรียกร้องอยากได้ของจากนักเรียนนะพี่น้องจ๋าเนาะนี่แหละก็คือการเป็นครูต้องเป็นทุกอย่างให้นักเรียนเนาะจ้ะเนาะบ่ได้เป็นแค่ว่าครูการสอนเนาะจ้ะคือว่าการประพฤติโตเนาะจ้ะเนาะการเว้าการจาเนาะจ้ะเนาะการที่แสดงมารยาทเนาะจ้ะเนาะ ทุกอย่างนะพี่น้องจ๋าคนเป็นครูเนาะจ้ะต้องแสดงให้นักเรียนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วนักเรียนเฮาก็จะเฮ็ดตามเนาะจ้ะเพราะฉะนั้นการเป็นครูบ่แม่นว่าบ่ลำบากเลยพี่น้องจ๋าการลำบากใจเนาะจ้ะเพราะว่าถ้าเฮาประพฤติโตบ่ถูกต่อหน้านักเรียนเนาะจ้ะนักเรียนก็จะไปเฮ็ดอย่างเช่นตัวอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนก็สิมีความลำบากเนาะจ้ะต้อง ประพฤติโตให้นักเรียนเห็นอย่างถูกต้องตรงไปและตรงมาเนาะจ้ะเนาะน้องตุ้นจะขอบอกของฝั่งไทยเฮาเนาะจ้ะฝั่งไทยเฮานี่ การไหว้ครูของฝั่งไทยเนาะจ้ะก็บ่มีหยังหลวงหลายเนาะพี่น้องเนาะการไหว้ครูของฝั่งไทยก็คือว่าเพิ่นสิทำพานเนาะจ้ะเนาะก็สิเฮ็ดพานไปไหว้ครูเนาะจ้ะถ้าน้องตูนเห็น สมัยลูกน้องตูนเนาะจ้ะก็คืออนุบาลเนาะจ้ะหรือว่าเล็กฝากเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็จะให้นั่งเป็นวงกลมแล้วเนาะจ้ะ มีพวงมาลัยเนาะจ้ะเนาะ ให้คุณครูเนาะจ้ะเพิ่นก็จะมีให้คุณครูพวงมาลัยคนละหนึ่งพวงเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าวันไหว้ครูเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นพวก สั้นสูงแน่เนาะจ้ะเพิ่นก็สิเฮ็ดพานเนาะจ้ะเฮ็ดเป็นพาน ไปไหว้ครูเนาะจ้ะเนาะครูหญิงและครูชายเฮาเนาะจ้ะที่ฝั่งไทยถ้าน้องตูนเว้าผิดเว้าถูกอยู่ฝั่งไทยเฮาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเพราะว่าน้องตูนเองก็บ่ได้เรียนอยู่ฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะอีกอย่างรายละเอียดของฝั่งไทยน้องตูนเองก็บ่ค่อยรู้เนาะจ้ะ เว้าไล่ซ้ำสิเว้าไล่เท่าสิ่งที่น้องตูนเว้าไล่เนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าการแตกต่างกันเนาะจ้ะก็อยู่ที่ว่าถ้าโรงเรียนบ้านเฮาเนาะครูไหว้ครูนี่เพิ่นจะได้ช่อดอกไม้ แต่ถ้าโรงเรียนฝั่งไทยเฮาไหว้ครูเพิ่นจะได้พานเนาะพี่น้องเนาะนักเรียนจะพากันเฮ็ดพานครูเนาะจ้ะแล้วก็สิมีหลอกไม้เนาะจ้ะเป็นพวงมาลัยเนาะพี่น้องเนาะที่มอบให้คุณครูนั่นเองเนาะจ้ะอาจจะบ่แม่นช่อดอกไม้แต่มันก็บ่ได้แตกต่างกันมากมายจากพานกับช่อดอกไม้เนาะจ้ะนี่แหละแต่สิ่งสำคัญเนาะจ้ะก็ขอบคุณครูที่อบรมสั่งสอนเด็กน้อยนักเรียนทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะที่ให้เป็นคนหูผู้ดีรู้จักคำว่ามารยาทเนาะจ้ะเนาะการเว้าการจาเนาะจ้ะ กับผู้ปกครองหรือว่ากับหมู่กับพวกหรือว่ากับคุณครูที่อบรมสั่งสอนมาอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้น้องตูนก็จะขอจบเพียงส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนในเด้อจ้ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนนะจ๊ะขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่ที่เป็นกำลังใจให้น้องตูนในหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณจากใจเนาะจ้ะเนาะ น้องตูนเองก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะถ้าน้องตูนเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้ะน้องตูนก็บ่มีสาเหตุหรือว่าจะบ่มีเจตนาที่จะออกมาเว้าผิดพลาดหรือว่าออกมา เว้าแสดงความคิดเห็นต่างๆเฮ็ดให้ประเทศเพื่อนบ้านโจมตีกันก็บ่มีเจตนาหยังเนาะจ้ะเนาะสิ่งที่น้องตูนออกมาเว้าเนาะจ้ะก็แค่เป็นคลิปหนึ่งที่นำเสนอออกมาโดยตรงกับน้องตูนเนาะจ้ะ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจเนาะว่าน้องตูนนี่เฮ็ด YouTube เนาะจ้ะเนาะ อาจจะมีผิดพลาดหลายเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า